สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้มาเล่น Maloch offlane กันนะครับผม ตามจริงจะเล่นเป็นตำแหน่ง roam เนาะแต่ว่า มีคน roam แทนแล้วนะครับผม เพื่อนขอ roam เนาะเราก็ให้เขาไปนะครับผม แต่ตอนนี้ก็เจอกับ บีแจนะผม เกมที่ผมว่าน่าจะเล่นค่อนข้างง่ายอยู่นะตัวผมอะ น่าจะไหวอยู่ โอเค อันนี้ก็เล่นใน rank นะผม เดี๋ยวรอก่อนเนาะ บีแจแรงนะครับผม เดี๋ยวผมออกรองเท้าเกาะนะครับผม เจอกับมันเนาะ มันจะเปิดผมก่อนเนาะ ค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวรอเวล2ก่อน เจอกัน เฮ้ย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 แรงนะ เมฆเขาหายเนาะไม่รู้ไปไหน เรียบร้อย เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ เกมนี้ไม่มีตัวอะไรตัดเลือดเนาะชิ้น2น่าจะออกดาบแดงเลยนะครับผม อันนี้มาหลอดก็เป็นตัวหลักผมเลยเนาะตัวเมนผมเลยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธียืนนะครับผมแล้วก็วิธีทำ damage นะครับ ว่ายืนยังไงให้นานๆเนาะ โอเคแต่ถ้าเล่นตำแหน่ง roam มาหลอดน่าจะโหดกว่านี้นะครับ แต่ off ก็ได้นะเกมนี้เล่น off ได้อยู่เล่น off ได้บางเกมนะครับมาลอด โอเคเหมือนจะเปิด dark เนาะโอเคล่างแตกนะครับน่าจะได้อยู่ มาลอดเคลียร์ wave ค่อนข้างไวนะผมแต่เดินเติม wave เอ้ยเติมเลนค่อนข้างช้านะครับ บีแจ800เนาะ ตังมี800นะแล้วน่า trade สู้ได้อยู่ คือเรามีดูดเลือดนะครับ เรียบร้อยครับผมไปแล้ว1 kill เขาไม่มี flick เนาะคือเข้าสุดอะ ออกไม่ได้นะครับ โอเคล่างโดนเนาะโอ้โหยับเลย3ตัวเลยปะเนี่ย กิกซี่กำลังไปเนาะผมเดินไปรับ wave แป๊บนึง ไม่รู้ฝั่งตรงข้ามจะหนีทันไหมนะ โอเค เฮ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย1คิวครับผมหวานเจี๊ยบ ซิลเลือดไม่เต็มหลอดเนาะ โอเคเปิดได้อยู่ โดดเลย โอเคถอยก่อนนะครับถอยก่อน เฮ้ยคิกซี่อันนี้คิกซี่ลึกไปเนาะ ใจเย็นใจเย็น เรียบร้อยตายนะผม มีแจมา ซิลมานะค่อยๆเล่นก่อน เคลิงน่าจะได้บนเนาะเคลิงได้บนครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บหนักเจ็บหนักถอยก่อนถอยก่อน เคลิงได้บนเนาะ จริงๆถ้าคนเล่นมาหลอดไม่เป็นนี่แบบยืนไม่เป็นนะหรือว่าแบบเทรดเลือดไม่เป็นนะจะตายแล้วนะผมเพราะว่า มาหลอดมันบางเนาะ บางคนไม่เข้าใจในตัวนะผมบางคนแบบฆ่าได้แล้วก็ตายตามไปเนาะต้องยืนให้เป็นนะตรงนี้ มันเป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งที่ของค่อนข้างแบกทีมได้เลยนะผม damage หนักมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมโดดปิดนิดนึงเนาะ น่าจะตุย โอเคตายแล้วนะผม ได้อยู่ได้อยู่ บนอะไรอะ ป่ามีครับผมนี่ไงผมเนี่ยป่า ชิ้นต่อไปออกเป็นเกาะ ไม่ได้ออกเกาะเวทดิ ออกเป็นการเวทอันกลางก่อนนะครับการโดนเพิร์ดเนาะ เพราะฝั่งตรงข้ามมีเป็น damage เวท2ตัวเลยนะครับ โอเคน่าจะได้ล่างเนาะ ผมเทรดได้เลยเนี่ย เอ้า เรียบร้อย ค่อนข้างแรงแล้วเนาะได้ดาบแดงแล้วครับผม มาทำกลางต่อได้นะครับ ชิ้นต่อไปผมออกเป็นไอเทมใหม่เนาะ stat ค่อนข้างดีเนาะราคาก็กลางๆแล้วไม่แพงมาก ออกแทนตัดเลือดได้นะครับผมไอเทมใหม่เนาะ ค่อนข้างดีอยู่ โอเคเคลียร์คลิปบนก่อนนะครับเพื่อนไปออกกลางกันเต็มเลย โอเครอผมนะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เพื่อนเล่นได้เนาะเก็บไปตัวหนึ่ง คือต้องเอาบาแลกกลางออกแล้วเนาะ โดดเลย รูปคมตึงๆเนาะ บนหนึ่งตัวทาชิไปบนนะผมมีซิลอยู่บนตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราเอาล่างนะครับ เคลียร์เว็บล่างนะครับ เฮ้ยใจเย็นพี่ชายโดดปะนะ ตกใจนะว่าจะโดดเล่นกับผมเนาะ คือถ้าโดดผมอาจจะตายได้นะ โอเคไหวอยู่ไหวอยู่ ถ้าขึ้นบ้านไม่ได้เอาบาแลกบ้างนะไม่ได้เอาบาแลกดิเอา เป็น dark ได้นะผมถ้าขึ้นบ้านยากเอา dark ดีกว่า ถ้าเล่นโซโล่นะทีมดีก็ดีไปนะผม ทีมดีก็ดีไป โอเคได้แล้ว โอเคสวยครับ วิแรงนะเรียบร้อยโอ้โห เอาตายหมดเอา สโลได้อยู่สโลได้อยู่ต่างคนต่างสโลวะ เรียบร้อยล่วง ผมต้องออกกันเวทแล้วนะครับ ไปให้โอ้โหไปให้ค่ะ ไปให้มันยิงเนาะแครี่มันอะ เดี๋ยวมันจะเสียดิเอา dark นะพูดถึงเอา dark ได้เอา dark นะ วิเยอะนะครับเยอะ โดดหนีเนาะ ฟิกหนีเลยอะโอ้โหเสียดายน่าจะโดดหนีก่อน แล้วไม่ไปโซนเลยเนาะไม่มีตัวโซนเลยนะ เฮ้ยเว็บกะเอ้ากะเอ้า ไม่ดูกลางเลยเนาะ เคโถมล่างกันเต็มเลย
Your tower has been destroyed.
มีโอกาสพลิกอยู่เนาะฝั่งเราอะ ฝั่งมันดิ โอเคเพื่อนเอาล่างโอเคได้อยู่ อุ้ยปาดไม่ถึงวะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคตายไปหนึ่งโอเคบนได้นะ ถอยก่อนนะครับ ต่อไปออกขีนะครับ มีขีแล้วน่าจะแบบเบิร์ดทีเดียวน่าจะตายเลยเนาะ เสียงเกมหายนะเสียงเกมหายเหรอ หรือว่าผมเบาเสียงวะเสียงเกมเบาเบา คือขึ้นบ้านไม่ได้นะต้องเอา dark ขึ้นเนาะ โอ้เล่นเยอะเกิน โอเคปิดมุมแคบ กระโดดบอบ โอ้โหปาดเดียวเสียวจัด โอ้โหผมปาดช้าไปนิดนึงเนาะ โอ้ถ้าปาดได้นี่น่าจะตายหมดนะเมื่อกี้นี้โอ้โหเสียดายจัดนะ carry ต้องยืนดีๆนะครับผม ถ้า carry ยืนดีน่าจะแบบ ได้อยู่เนาะ ได้ยิงฟรีอยู่เนาะเพราะเทลค่อนข้างแรงนะครับ โอเคเรียบร้อยตุย ต้องค่อยๆเล่นนะครับ รอก่อน บีแจก็โยนจัดเลยนะ แต่แม่งแบบ โอเคได้อยู่เนาะ โอเคเกมเสียงหายเนาะ ผมว่าถ้าได้ขีน่าจะแบบเบิร์ดที่เดียวตายนะ ล้มเลยเนาะ ถ้าแบบเลือดเต็มหลอดอะแต่ดาบแดงมันต้องแบบเข้าตอน 50% เนาะ เทลตายแล้ววะมันเซ็งตรงเนี้ยแหละ มันจะแพ้ตรงเนี้ยแหละ โอเค ชิ้นต่อไปผมออกเป็นไกอานะ เดี๋ยวรอก่อน โอเคขึ้นลำเลย ซิลอยู่ข้างหลัง
ช่วยดู HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน Dark Slayer ยังไม่เกิด
carry ถ้าเรา carry เรายิงฟรีน่าจะโอเคอยู่แต่ต้องโดนโถมไง บีแจก็แจกนะไม่ได้ถึกเลยนะผมแต่เพื่อเราเอาไม่ได้เนาะ เพื่อเรารับกันไม่ค่อยได้อะ เอาดิเอาเลยมา ต้องเปิดแล้วนะผมต้องเปิดแล้วนะ โอ้โหตายนะครับผม ลิงไม่ได้มาเนาะ ใครได้อะเราได้เหรอ โหมันได้ dark ว่ะ อันนี้เสียจัดเลยเนาะ เหนื่อยใจมากเลยอะทีมแม่งไม่ได้เลยว่ะ รอรับเลยเนาะ โอเค เอ้าเราได้ dark นี่หว่า นึกว่าเราไม่ได้ dark เนาะที่แท้เราได้ dark นะ โอเคได้อยู่ ให้ลิงทำบนนะครับ โอเคตายไปตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวบีบเลยบีบเลย โอเคได้อยู่ สวยครับ เฮ้ยใจเย็นพี่ชาย ยังไม่อยากโดนเนาะ โอเคสวยสวยเลยสวยเลย น่าจะจบได้แล้วนะ โอเคจบเลยครับผม โอเคประมาณนี้นะ Malochออฟเลนเนาะ เกมนี้แบกจริงนะครับผมเพื่อนเล่นไม่ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ เอาจริงนะตัวผมบางมากเลยนะผมแต่ ผมเทรดเป็นไงยืนเป็นเนาะมันก็เลยแบบดูถึกๆนิดนึง ปาดออกปาดออกนะผม combo ไม่มีอะไรมากนะผม ดูดปาดโดดนะผม ประมาณนี้เนาะ Maloch โอเค เป็นตัว main ผมเลยเนาะก็เล่นได้ประมาณนี้นะผม เกมนี้แบกจริงนะครับ โอเค ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย